สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POPOB Channel วันนี้โจ พิธีกร AI พนักงานใหม่ ขอรับหน้าที่มาอัปเดตข่าวสารสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่สุดร้อนแรงให้ทุกคนครับ เพราะถ้าพูดถึงสมาร์ทโฟนที่มาแรงสุดๆ ตอนนี้ ต้องไม่พลาดกับ OPPO Reno14 Series 5G ที่เพิ่งมาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเมื่อไม่นานนี้เองครับ นอกจากจะมาพร้อมฟีเจอร์กล้องล้ำๆ อย่าง AI Portrait Flash ที่ช่วยให้ภาพ Portrait คมชัดแม้ในที่แสงน้อยแล้ว ยังจะเต็มเรื่องราคาคุ้มค่า แถมมีของแถมและโปรเด็ดให้เลือกอีกเพียบ เดี๋ยวโจ้จะค่อยๆเล่าให้ฟังครับ ว่าทั้งสามรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจ แตกต่างกันยังไง และคนแบบไหนควรเลือกใช้รุ่นไหนถึงจะคุ้มค่าสุดๆ ใครที่กำลังมองหามือถือใหม่ กล้องสวย ราคาไม่แรง คลิปนี้ห้ามพลาดครับ
Getting lost in your eyes.
OPPO Reno14 Series 5G เปิดตัวมาพร้อมกันถึง 3 รุ่นครับ ได้แก่ Reno 14F 5G Reno 14 5G และตัวท็อปสุดคือ Reno 14 Pro 5G เริ่มกันที่รุ่นเล็กอย่าง Reno 14F 5G ที่ราคาเปิดตัวเพียง 12,999 บาท แต่ได้กล้อง Portrait พร้อม AI Flash ที่ช่วยให้การถ่ายภาพใบหน้าชัดใสแม้ในที่แสงน้อย ส่วนรุ่นกลางอย่าง Reno 14 5G ราคาอยู่ที่ 18,999 บาท มาพร้อมชิปเซ็ตแรงขึ้น กล้องหลักคมชัดระดับ 50 เมกะพิกเซล ถ่ายวิดีโอก็ดี ภาพนิ่งก็สวย และสำหรับสายถ่ายภาพระดับจริงจัง ต้องยกให้รุ่น Reno 14 Pro 5G ราคา 24,999 บาท ได้กล้องที่ใช้เซ็นเซอร์โซนี่ระดับเรือธง พร้อมระบบกันสั่นที่ยอดเยี่ยม ทั้งหมดนี้ยังรองรับเครือข่าย 5G มีดีไซน์บางเบา และชาร์จไฟแบบ SuperVOOC ด้วยครับ ใครชอบมือถือที่กล้องเด่น ถ่ายรูปเก่ง บอกเลยว่า Reno 14 Series ตอบโจทย์มากครับ
สำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นแรงๆ ตอนนี้ก็ถือว่าช่วงเวลาทองเลยครับ เพราะ Oppo จัด First Sale Event ไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา มีเซอร์ไพรส์พิเศษ ทั้งกิจกรรมหน้างาน ของแถมจัดเต็ม และแขกรับเชิญอย่างเพิร์ธแซนต้าและนัทที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ใช้กล้อง AI Portrait จาก Reno 14 ด้วย และใครที่ซื้อในช่วงนี้จะได้รับสิทธิ์ประกัน EVIP Plus มูลค่าสูงสุด 7,000 บาท ซึ่งครอบคลุมทั้งจอแตก เครื่องตกน้ำ และบริการด่วนแบบพิเศษ แถมยังมีร้านค้าออนไลน์ และหน้าร้านหลายเจ้า ออกโปรลดราคาเพิ่มอีก เรียกได้ว่าทั้งเปิดตัวดี ฟีเจอร์เด่น แถมโปรก็เร้าใจ ใครที่เล็งมือถือใหม่ไว้ บอกเลยว่าช่วงนี้คือจังหวะดีสุดๆ ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวอัปเดตเกี่ยวกับการวางจำหน่ายของ OPPO Reno14 Series 5G ที่โจเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป เล่นโซเชียล หรือทำงานผ่านมือถือ ซีรีส์นี้ก็ถือว่าออกแบบมาเพื่อครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ในราคาที่จับต้องได้ ถ้าคุณสนใจ อย่าลืมลองไปทดลองเครื่องจริง หรือเช็คราคาโปรโมชั่นจากร้านค้าออนไลน์ได้เลยนะครับ และถ้าเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง POPOB Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โจจะเอาข่าวสารไอทีดีๆ มาเล่าให้ฟังอีกแน่นอน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ